ฮัลโหล ดาวเอ้ย
สวัสดีค่ะแม่
ดาวกลับบ้านมาเลยลูก
งานยุ่งมากเลยค่ะช่วงนี้
ไอ้ลงมันขอลูกกระติ่ง ไอ้แดงมันก็ขอลูกกระแอแล้วนะ
จริงเหรอคะ เดี๋ยวเสาร์นี้หนูรีบกลับบ้านเลยค่ะ
เออ เออ กลับมาเร็วๆ เนอะ
หนูทำงานก่อนนะคะ รักแม่นะคะ
เชิญครับคุณหญิง
Thank you คุณเสกี ค่ะทุกคนกลับมาแล้วค่ะ ทำอะไรกันอยู่หรอ
กำลังจะกินข้าว มากินด้วยกันสิ
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
ไปเรียนกรุงเทพมาเป็นยังไงบ้างเหรอ
ก็ดีนะ มันคืออะไร อร่อยจัง
แกงคั่วหัวตาลบ้านเราไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่ทำไปฝากเพื่อนที่กรุงเทพดีกว่านะ
ก็ดีนะ กินเสร็จเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่า กินเยอะๆ นะ
ขอบคุณนะ หนูกลับมาแล้วค่ะ คิดถึงแม่จังเลย
แม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกัน ผอมลงไปเยอะเลยเนี่ย
กับข้าวที่นู่นสู้ฝีมือแม่ไม่ได้เลยค่ะ เมื่อกี้หนูกินแกงคั่วหัวตาลของแม่อร่อยมากเลยค่ะ แม่สอนหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิลูก มาช่วยแม่ทำนะ วัตถุดิบก็จะมี หัวตาลอ่อน ปลาทูย่างแกะเอาแต่เนื้อนะ หัวกะทิ หางกะทิ เครื่องพริกแกงเผ็ด ปรุงรสด้วยน้ำตาลโตนดของบ้านเรานี่แหละ กับเกลือ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดสักสี่ห้าใบนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เริ่มแรก หนูก็เอาลูกตาลมาฝาน เอาเนื้อตรงหัวมัน ฝานบางๆ นะ แช่ในน้ำเกลือก่อนนะหนูนะ หัวตาลจะได้ดำไหม แล้วก็ย่างปลาทูด้วยเตาถ่าน ไฟอ่อนๆ มันจะได้หอมหอมนะลูกนะ เสร็จแล้วก็มาตำเครื่องพริกแกงกัน ใส่พริกแห้ง หอมกระเทียม ผิวมะกรูด ตะไคร้ โขลกให้เข้ากัน ใส่กะปิ อ้อ กะปิเอาไปห่อใบตองย่างให้หอมๆ ก่อนนะลูกนะ แล้วเราก็เอามาใส่ พอตำเข้ากันดี ให้แกะเนื้อปลาทูย่างมาใส่สักสองตัว ตำให้เข้ากับเครื่องแกง น้ำแกงเราก็จะได้เข้มข้นเลยลูก พอเริ่มแกงใส่หัวกะทิ รวนหัวกะทิกับพริกแกงให้กะทิแตกมันก่อน ใช้ไฟอ่อน คนบ่อยๆ นะลูก กะทิจะได้ไม่ไหม้ พอหัวกะทิแตกมัน ให้ใส่หางกะทิ แล้วรอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดให้ใส่หัวตาลลงไป หัวตาลนี่ก็ต้องเอาไปต้มก่อน มันจะได้ขมไหม แล้วหนูก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบ แล้วค่อยปรุง ใส่น้ำตาลโตนดกับเกลือนิดหน่อย ชิมดูว่าอร่อยเปล่า เสร็จแล้วใส่เนื้อปลาทูแกะ โรยใบมะกรูดฉีก แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แกงคั่วหัวตาล แกงโบราณของเมืองเพชรนะลูกนะ
พี่กลับแล้วนะ
อย่าลืมแกงคั่วหัวตาลที่แม่ให้ไปฝากเพื่อนสิ ได้เลย อย่าลืมนะ ของดีของเพชรบุรีเราเลยนะ
เมืองเพชรบุรี ถิ่นนี้ช่างมีคุณค่า พ่อหลวงท่านพัฒนาบ้านเรา เติบโตจนก้าวไกล เมืองเพชรบุรี ดังเพชรเม็ดงามของไทย ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านเกิดเรา ที่นี่เมืองเพชรบุรี